สดนะคะในการดูดวงครั้งแรกนะคะใน YouTube เนาะสวัสดีทุกคนด้วยนะคะ ยินดีที่ได้รู้จักทุกคนด้วยนะคะ หากใครเข้ามาพบเห็นในคลิปวิดีโอนี้นะคะ ในการไลฟ์สดของหมอนิ่มเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ ยินดีที่ได้รู้จักทุกคนด้วยนะคะ วันนี้จะเป็นการดูดวงในไลฟ์สดนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ เพื่อเป็นค่าครูให้หมอนิ่มสักนิดนึงนะคะ ยินดีที่ได้รู้จักทุกคนนะ สวัสดีค่ะ เป็นการทดลองไลฟ์สดครั้งแรกนะคะใน YouTube นะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนที่เข้ามาด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ เม้นรับพลังงานด้านที่ดีสิ่งที่ใช่ไปนะคะ เป็นการดูดวงโดยรวมนะคะ วันนี้เป็นการไลฟ์สดนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเข้ามาใหม่ด้วยค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ ยินดีที่ได้รู้จักทุกคนด้วยนะคะ วันนี้หมอนิ่มนะคะ ทดลองไลฟ์สดในการดูดวงนะคะใน YouTube เนาะเป็นครั้งแรกนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีคนเข้ามาใหม่ด้วยค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ ยินดีที่ได้รู้จักทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีคนที่เข้ามาใหม่ด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ เม้นรับพลังงานด้านที่ดีสิ่งที่ใช่นะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนที่เข้ามาใหม่ด้วยค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ เม้นรับพลังงานด้านที่ดีสิ่งที่ใช่ไปนะคะ ยินดีที่ได้รู้จักทุกคนเนาะ หมอนิ่มขอกราบขอบพระคุณมากนะคะ ทุกการติดตามนะคะ ในช่องทางเนาะทุกแพลตฟอร์มนะคะ ยินดีที่ได้รู้จักทุกคนด้วยนะคะ เป็นการดูดวงไลฟ์สดนะคะ การดูดวงฟรีเนาะ สวัสดีค่ะ สวัสดีคนที่เข้ามาใหม่ด้วยค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะเม้นรับพลังงานด้านที่ดีสิ่งที่ใช่ไปนะคะ เป็นการดูดวงฟรีนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีคนที่เข้ามาใหม่ด้วยค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ มาใหม่ด้วยค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ เม้นรับแต่พลังงานด้านที่ดีสิ่งที่ใช่นะคะ ยินดีที่ได้รู้จักทุกคนนะคะ ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยนะคะ ดูแลรักษาสุขภาพด้วยเนาะ สวัสดีค่ะ สวัสดีที่คนเข้ามาใหม่ด้วยค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีคนเข้ามาใหม่ด้วยค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ วันนี้เป็นการดูดวงไลฟ์สดนะคะ เป็นการดูดวงฟรีนะคะ เนาะคนละหนึ่งคำถามรบกวนไม่วนซ้ำนะคะเนาะ หมอทดลองไลฟ์นะคะใน Facebook ครั้งแรกนะคะ ถ้าผิดพลาดประการใดต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนที่เข้ามาใหม่ด้วยค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ หากใครสนใจจะดูดวงนะคะ วันนี้เป็นการดูดวงฟรีของหมอนิ่มนะคะไลฟ์สดเนาะ ใน YouTube นะคะ วันแรกครั้งแรกนะคะ ทดลองไลฟ์นะคะ สวัสดีค่ะ ทักทายกันได้นะคะ ยินดีที่ได้รู้จักทุกคนนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีคนเข้ามาใหม่ด้วยค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะไม่รับพลังงานไปนะคะ ยินดีที่ได้รู้จักทุกคนนะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนที่เข้ามาใหม่ด้วยค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณนะคะ ทุกการติดตามของหมอและคอมเมนต์นะคะ ในคลิปวิดีโอที่หมอได้โพสต์นะคะ เป็นเรื่องปกติธรรมดาเนาะ แล้วก็หากวันนี้เป็นการดูดวงไลฟ์สดนะคะ ฟรีคนละหนึ่งคำถามนะคะ รบกวนไม่วนซ้ำนะคะ หมอทดลองไลฟ์นะคะ ยินดีที่ได้รู้จักทุกคนนะคะ ทักทายสวัสดีกันได้นะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีคนที่เข้ามาใหม่ด้วยค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ วันนี้เป็นการดูดวงไลฟ์สดนะคะ ดูดวงฟรีนะคะ คนละหนึ่งคำถามนะคะ ยินดีที่ได้รู้จักทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเข้ามาใหม่ด้วยค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ อากาศเปลี่ยนแปลงแล้วนะ ดูแลรักษาสุขภาพกันให้ดีนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนที่เข้ามาใหม่ด้วยค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ ยินดีที่ได้รู้จักนะคะ เนาะพิมพ์คอมเมนต์มาได้เลยนะคะคำถามสิ่งที่อยากทราบนะคะ หมอจะตอบให้ในไลฟ์สดนะคะ การดูดวงฟรีคนละหนึ่งคำถามนะคะ อาจจะดูดวงในเรื่องการงานการเงินสุขภาพความรักก็ได้นะคะ โชคลาภได้หมดเลยเนาะสิ่งที่หมอบอกค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนที่เข้ามาใหม่ด้วยค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนที่เข้ามาใหม่ด้วยค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะเม้นรับพลังงานด้านที่ดีสิ่งที่ใช่นะคะ ยินดีที่ได้รู้จักนะคะ ในไลฟ์สดวันนี้เนาะ กติกาหมอนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ พิมพ์คำถามสิ่งที่อยากทราบขึ้นมาได้เลยนะคะ รบกวนไม่วนซ้ำเนาะเพื่อนๆจะได้ทั่วถึงกันนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนที่เข้ามาใหม่ด้วยค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ วันนี้หมอลองไลฟ์สดวันแรกนะคะ ทดลองไลฟ์เนาะใน YouTube ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนที่เข้ามาใหม่ด้วยค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ ยินดีที่ได้รู้จักทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนที่เข้ามาใหม่ด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนที่เข้ามาใหม่ด้วยค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ ยินดีที่ได้รู้จักทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีคนเข้ามาใหม่ด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีคนที่เข้ามาใหม่ด้วยค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ เม้นรับพลังงานด้านที่ดีสิ่งที่ใช่ไปนะคะ ยินดีที่ได้รู้จักทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนที่เข้ามาใหม่ด้วยค่ะ หากใครสนใจจะดูดวงเป็นการส่วนตัวกับหมอนิ่มนะคะ แอดไลน์ได้เลยนะคะ อันนั้นจะมีค่าครูเนาะ ชื่อเดียวกับใน YouTube เลยนะคะ สวัสดีค่ะ หากใครสนใจจะดูดวงเป็นการส่วนตัวนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีคนที่เข้ามาใหม่ด้วยค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ ยินดีที่ได้รู้จักทุกคนนะคะ หากใครที่อยากจะให้หมอนิ่มดูดวงในไลฟ์สดวันนี้นะคะ พิมพ์คำถามนะคะ สิ่งที่อยากทราบนะคะ ชื่อนามสกุลตัวเองอธิษฐานจิตให้ดีเนาะ แล้วก็ขอให้ไพ่ดึงดูดแต่พลังงานด้านที่ดีสิ่งที่ใช่นะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีคนเข้ามาใหม่ด้วยค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นค่าครูให้หมอนิ่มสักนิดนึงนะคะ ยินดีที่ได้รู้จักทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีคนเข้ามาใหม่ด้วยค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีคนเข้ามาใหม่ด้วยค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ ยินดีที่ได้รู้จักทุกคนนะคะ อันนี้เป็นการทดลองนะคะ หมอไม่แน่ใจเหมือนกันเนาะ เพราะเพิ่งลองไลฟ์ครั้งแรกค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีคนที่เข้ามาใหม่ด้วยค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ ยินดีที่ได้รู้จักทุกคนนะคะ หากใครสนใจจะดูดวงฟรีกับหมอนิ่มในวันนี้นะคะ ในไลฟ์สดนะใน YouTube ค่ะ 1 กติกาคือพิมพ์ชื่อสิ่งที่อยากทราบขึ้นมาได้เลยนะคะ เนาะสวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนที่เข้ามาใหม่ด้วยค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ ยินดีที่ได้รู้จักทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนที่เข้ามาใหม่ด้วยค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ หมอนิ่มเป็นการดูดวงไลฟ์สดวันนี้วันแรกนะคะ การดูดวงใน YouTube เนาะ หากใครผ่านเข้ามาเห็นในคลิปวิดีโอนี้นะคะ หมอนิ่มฝากนะคะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ หากใครสนใจจะดูดวงนะคะ เป็นการส่วนตัวนะคะ แอดไลน์ได้เลยนะ ชื่อเดียวกับใน YouTube เลยค่ะ แต่ตรงนั้นจะมีค่าใช้จ่ายนะคะ จะมีค่าครูเนาะ สวัสดีค่ะ สวัสดีคนเข้ามาใหม่ด้วยค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หมอนิ่มด้วยนะคะ ยินดีที่ได้รู้จักทุกคนนะคะ ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงนะคะ เริ่มหนาวแล้วเนาะ บางที่ก็ยังมีน้ำท่วมอยู่นะคะ ดูแลรักษาสุขภาพด้วยนะคะ เนาะ สวัสดีค่ะ สวัสดีคนเข้ามาใหม่ด้วยค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะไม่รับพลังงานด้านที่ดีสิ่งที่ใช่ไปนะคะ วันนี้เป็นการไลฟ์สดดูดวงฟรีนะคะ คนละหนึ่งคำถามเนาะ สิ่งที่หมอบอกค่ะ ยินดีที่ได้รู้จักทุกคนด้วยนะคะ ขอให้ทุกคนมีแต่สิ่งที่ดีเข้ามาในชีวิตนะคะ ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานนะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรง คนไหนที่เจอความรักไม่ดีไม่สมหวังผิดหวังเสียใจก็ไม่เป็นไรเนาะ สิ่งที่หมอบอกนะคะ คุณเริ่มต้นใหม่ได้เสมอนะคะ จงรักและให้เกียรติตัวเองก่อนนะคะ สิ่งที่หมอบอกเนาะ แล้วก็ถ้าเกิดใครที่มีภาระหนี้สินในเรื่องการเงินติดขัดในเรื่องการงานนะคะ หรือเจ้านายลูกน้องก็ตามเนาะ บุตรบริวารหรือแม้กระทั่งคนปัญหาครอบครัวคนรอบข้างนะคะ หมั่นปฏิบัติสวดมนต์ไหว้พระนะคะ ขอขมากรรมนิดนึงในช่วงนี้เนาะ จากหนักหนาสาหัสมันจะได้ดีขึ้นนะคะ สิ่งที่หมอบอกพูดดีคิดดีทำดีมีแต่สิ่งที่ดีๆเข้ามานะคะ ขอให้ทุกคนประสบความสำเร็จในสิ่งที่มุ่งหวังทุกประการเนาะสิ่งที่หมอบอกค่ะ ฟ้าหลังฝนย่อมสวยงามเสมอเนาะท้อแต่อย่าถอยสิ่งที่หมอบอกค่ะ ทุกคนมีภาระมีหน้าที่ต้องรับผิดชอบกันทุกคนนะคะเนาะสิ่งที่หมอบอกค่ะ เป็นกำลังใจซึ่งกันและกันเนาะสิ่งที่หมอบอกนะคะไพ่เป็นการดูดวงโดยรวมหรือการดูดวงฟรีนะคะ สิ่งที่หมอโพสต์หรือทำงานในทุกวันนะคะ ก็ขอให้คุณประสบความสำเร็จในสิ่งที่คุณต้องการนะคะ มีกำลังใจให้กับทุกคนแล้วก็เป็นกำลังใจซึ่งกันและกันเสมอมานะคะ สิ่งที่หมอบอก หมอนิ่มอาจจะเขาเรียกอะไรนะเขินกล้องนิดนึงเนาะอายๆนิดนึงแล้วกัน เพราะว่ามันก็ไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่นะคะ ไม่เหมือนการทำคลิปวิดีโอเนาะในการทำคลิปดูดวงของหมอก็จะแตกต่างกันออกไปนะคะ อาจจะพูดติดๆขัดๆบ้างก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ แต่ก็ขอขอบคุณนะคะทุกท่านเนาะที่กดติดตามกดแชร์ให้กำลังใจหมอนิ่มนะคะ ในทุกแพลตฟอร์มเนาะสิ่งที่หมอบอกนะคะไม่รับแต่พลังงานด้านที่ดีไปเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันนะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ เขาเรียกอะไรมีพลังงานกำลังใจที่ดีกับการดูแลตัวเองนะคะ แม้กระทั่งครอบครัวนะคะ หรือสิ่งที่คุณมุ่งหวังไว้เนาะสิ่งที่หมอบอกคิดดีทำดีมีแต่สิ่งที่ดีๆเข้ามานะคะ ประสบความสำเร็จในสิ่งที่มุ่งหวังทุกประการนะคะเนาะ อาจจะยังใหม่อยู่ยังไม่มีคนค่อยรู้จักนะคะ ในการไลฟ์สดในที่นี้เนาะก็ไม่เป็นไรค่ะ ก็คือลงไปก่อนสิ่งที่หมอบอกผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาด้วยนะคะ เนาะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนที่เข้ามาด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ ยินดีที่ได้รู้จักทุกคนนะคะ เป็นกำลังใจซึ่งกันและกันเนาะ ขอให้มีแต่พลังงานกำลังใจด้านที่ดีสิ่งที่ใช่นะคะ หมอเชื่อว่าทุกคนเป็นคนดีนะคะ แต่บางทีมันอาจจะมีวิบากกรรมที่เราจะต้องเจอหรือเผชิญนะคะ ในการเจอคนรักที่ดีคนรักที่ไม่ดี หรือแม้กระทั่งครอบครัวที่มีความสุขครอบครัวที่มีความทุกข์แตกต่างกันออกไปนะคะ ชีวิตคนเรามันไม่มีอะไรแน่นอนเนาะสิ่งที่หมอบอกค่ะ จงมีสติอยู่กับปัจจุบันให้ดีที่สุดนะคะเนาะเริ่มต้นใหม่ไม่มีคำว่าสายค่ะ ท้อได้แต่อย่าถอยนะคะ เพราะทุกคนมีภาระต้องรับผิดชอบเหมือนกันเนาะสิ่งที่หมอบอกค่ะ เป็นกำลังใจให้กับทุกคนเลยนะ ฟ้าหลังฝนย่อมสวยงามเสมอค่ะ ขอให้คุณมีกำลังใจในด้านที่ดีการทำงานนะคะ ประสบความสำเร็จในสิ่งที่มุ่งหวังนะคะ มีแต่ความสุขความสบายใจเนาะ หมอเป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะคะ มีแต่ความโชคดีเนาะประสบความสำเร็จนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีคนที่เข้ามาใหม่ด้วยค่ะ ยินดีที่ได้รู้จักทุกคนนะคะ ขอบคุณทุกการไลค์การแชร์นะคะ ถ้าเกิดไม่มีใครเข้ามาหรือคำถามหมอนิ่มนะคะ หมอขออนุญาตลงไลฟ์เนาะ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คราวหน้านะคะ เพราะว่าเป็นการทดลองไลฟ์ด้วยนะคะ สิ่งที่หมอบอกนะคะ ดูแลรักษาสุขภาพดีๆนะคะ ธุรกิจการงานเจริญรุ่งเรืองนะคะ หยิบจับเงินล้านเงินแสนปลดภาระหนี้สินนะคะ มีความสุขแล้วก็ขอให้เจอคนรักที่ดีศีลเสมอกันเข้ามานะคะ ได้สวมแหวนแต่งงานจดทะเบียนสมรสนะคะ ถูกต้องตามกฎหมายทั้งไทยและต่างประเทศนะคะ หมอเป็นกำลังใจกับทุกคนเลยนะคะ หากใครสนใจที่จะดูดวงเป็นการส่วนตัวกับหมอนิ่มนะคะ แอดไลน์ได้เลยนะคะ ชื่อเดียวกับ ใน YouTube เลยนะคะ nimsawan03 นะคะเนาะแต่ตรงนั้นจะมีค่าครูนะคะ สิ่งที่หมอบอกเนาะ แล้วแต่เราสะดวกแบบไหนนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ที่ติดตามหมอนิ่มมาตลอดนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ